ไม่รู้ขบวนแล้วมาแล้ว
ฉะเชิงเทรา
ฉันตี 5
ขบวนนี้น่าจะออกตี 5ใช่ไหมเมื่อกี้แสดงว่าเมื่อกี้ที่ไปไม่ใช่ ก่อนรถไฟก็การบินมาอีกแล้วการบินไทยนะครับโน่นครับบินตัดไปแล้ว
การบินเข้ามา
รถไฟกับเครื่องบินนี่ก็จะมาไล่ๆกันนะครับรถไฟมาเครื่องบินก็จะมาด้วยนะครับ
มา
แต่ตรงนี้เครื่องบินนี่จะผ่านบ่อยมากนะครับ
จอย
คือประมาณ5นาทีถึง10 นาทีเนี่ย ไฟสว่างมาแล้วครับตอนนี้
มาแล้วเขาแค่เล่นเฉยๆมานี่ เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย เขาเอพยาของบิ๊กเบิไม่ยอดเอเชียแอร์ไทยนะจะมีได้อีกแล้ว
มาอีกแล้วครับเห็นไหมครับไม่ถึง5 นาทีมาอีกแล้วนะครับ
ไม่ถึง
บินบ่อยแล้วการบินไทยต้องบินบ่อยๆนะครับภาคนี้ประสบปัญหาขาดทุนนะครับเพราะว่า
20 นาทีอ่ะ
ตอนนี้ศาลก็สั่งให้
บินเยอะๆ
ฟื้นฟูกิจการนะครับเรียกฟื้นฟูกิจการนะครับก็ดำเนินการกันอยู่นะครับ อีกไม่นานก็คงจะมีกำไรแล้วครับหลังจากโควิดมันเบาลงนะครับ ก็คงจะ
คุณปู่ไม่ว่าคุณ
อยู่ได้นะคงเป็นที่น่าเสียดายถ้าโดนยุบไปนะครับการบินไทยนะครับก็อยู่มานาน
ปู่ไม่ว่า บาย
คู่เมืองไทยมานานนะ
คุณปู่วะคุณปู่มาปู่มาแทน
ก็ฝากผู้บริหาร
อ๋อปู่วะปู่
ยุคใหม่ด้วยนะครับการบินไทยยุคใหม่นะครับก็บริหารกันให้
40อะไรไม่รู้วะ
ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
บ๊ายบาย
สำหรับรถไฟเราก็อยู่มาตลอดต่อเนื่องนะครับ
120 ปีนะ
โอกาสที่จะ
บาย
ยุบนี่ก็ยากมากแล้วนะครับตอนนี้ครับตอนมีแต่ขยายส่วนขยายเพิ่มเติมนะครับรถไฟนะครับ
ลงทุนไปหลายหมื่นล้านนะลงทุนอ่ะ
เอ๊ะมันเป็นคุณปู่ เอ้าคุณปู่จริงด้วย
ปู่วะ
เอ้าดีใจด้วยโอ้4005หรือเปล่า
สบาย ไม่ใช่ดีสุดแล้วผม40 0 0 7 บายคุณปู่วะ
4007 จอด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 
บาย
4007เต็มๆแล้ว นี่ครับ เราก็มารอดูความลงนะครับ ใจดูด้วยกันตามผู้โดยสารนะครับตาม เครื่องยนต์ก็มีน้ำมันน้ำมันย้อยออกมาคือน้ำเลย ครับรถจะเตรียมออกแล้วนะครับ โชคดีครับบ๊ายบาย นี่ครับ โอเค ของเราหมายเลข 4007 ก็วิ่งออกไปแล้วนะครับ
เจ๊เดี๋ยวเข้า
นำผู้โดยสารไปอย่าง ปลอดภัยนะครับ กรุงเทพจากเชียงเทรานะครับพรุ่งนี้ก็ออก7 โมงนะครับ7:05ครับขบวนนี้ครับ7:05จากฉะเชิงเทรานะครับ มาถึงกรุงเทพก็ประมาณแค่ เกือบ3 โมงเช้าแล้วครับ
บาย
ตอนนี้เราอยู่ที่หัวตะเข้นะครับกับ รถหัวรถจักรรุ่น GEK
DK 407
หมายเลข 4007 นะครับ แล้วก็ประตูโดยสารแสนสวยนะครับเป็นตู้ใหม่เลยนะครับ
แต่ชีวิตของเรากลับมาที่หน้าผมนะ
ไปห่างไปแล้วนะครับ ไอ้ที่โบกสะบัดอยู่คือธงชาติไทยครับ แล้วก็ธงชาติประจำรัชกาลที่
เราเดินกัน
10 นะครับนี่ก็หัวตะเข้นะครับหัวตะเข้ครับ
ร้องเพลงชาติไปยังอ่ะโอ้ ย
นะครับ
6 โมงนะร้องเพลงชาติได้แล้ว
ก็ ไปแล้วครับสำหรับอันนี้ก็คือ ลูกชายแล้วเอาจักรยานมาด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว นี่ลูกชายกับหัวตะเข้ครับ สวัสดีครับ